เดี๋ยวข่อยมาตั้งแต่ไปส่งเมน พาเณรไปสมัครเรียนอยู่บ้านท่าบ่อ แล้วมันก็มาฮอด พาเณรคนไปสมัคร เออ เดี๋ยว เดี๋ยว มันข่อยสิฮ้องใส่เขา ฮะ เออ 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 อีป่ายมันเฮ็ดหยังใส่ป่าย เออ แม่นเลยเนาะ อยากมาเอาไปกินเอง
เป็นไปได้ยังไงนี่ นาฬิกาเดินถอยหลังเองได้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิฮ้องบอก
ไม่น่าเชื่อเลย
กินบ่เบิดแต่มื้อวาน
วันนี้วันที่ 4 เดือนพฤษภา วันที่ 5 เอ้ย วันที่ 4 พฤษภาคม 2556
โทรมาให้เอาขนมจีนมากิน
ใครนะ
ป้ากอง ขนมจีนเมื่อวานเหลือสองห่อนั่นน่ะ ไม่มีใครกิน
นี่มันไม่น่าเชื่อนะว่านาฬิกามันเดินถอยหลังเนี่ย ผมไม่สนใจก่อนขนมจีนน่ะ
ฮะ
ผมแปลกใจเรื่องนาฬิกาเนี่ย ทำไมมันเดินถอยหลังได้ ปกติมันจะต้องเดินไปข้างหน้านาฬิกา แล้วระบบมันมีการติดตั้งมาเนี่ย มันไม่ใช่ติดตั้งให้เดินถอยหลังนี่ แล้วเมื่อก่อนมันก็เดินไปข้างหน้าเนี่ย อยู่ๆ มัน ทำไมมันมาเดินถอยหลังได้ไง
มันเพี้ยน <laughs> มันเพี้ยนนะ
เออเนี่ย ดูสิ่งรอบข้างนะ มันไม่ใช่มีย้อนเวลาอะไรเลยสักอย่างเนี่ย
มันเพี้ยนไปแล้ว